สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อั๋น ภูวนาทรีวิวกินองุ่นแพงที่สุดในโลกพวงนี้เกือบ 200,000 เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมากเมื่อพิธีกรดังอั๋น ภูวนาทที่ล่าสุดได้ออกมาอัพคลิปรีวิวองุ่นที่แพงที่สุดในโลกรูบี้โรแมน import มาจากญี่ปุ่น1พวงนี้มี30ลูกราคา 190,000 บาทต้องประมูลถึงจะได้มาต้องจองถึงจะมีโอกาสเพราะทั้งปีมีแค่ 2,400 พวงเท่านั้นพร้อมเล่าว่าอาสาชิมให้ไม่ต้องเกรงใจพวงละ 190,000 บาทลูกละ 7,700 เองขอบคุณพรีเมียมฟรุตที่แย่งประมูลมาทำให้คนไทยมีโอกาสได้ชิมเพราะทั้งปีมีแค่ 2,400 พวงเท่านั้นอร่อยเหาะมันเป็นแบบนี้นี่เองเราเป็นคนเรียบๆอั๋นจ๋าพอพีทโดยหลังจากที่ได้ชิมอั๋น ภูวนาทก็ออกปากว่าอร่อยจริงๆเป็นองุ่นที่อร่อยที่สุดในชีวิตแล้วมีกลิ่นเหมือนไวน์แดงคือ happy งานนี้ก็ทำเอาหลายคนเห็นแล้วร้องว้าวอยากมีโอกาสได้ชิมองุ่นสุดพรีเมียมนี้กันเป็นแถวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ